สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆสุผู้สุคน มื้อนี้คือเก่าค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาแดก ผักกับแกล้มก็สิมีแคบหมูเนาะ แคบหมูเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ แซ่บค่ะเจ้านี้ แล้วก็ผักก็สิมีประมาณนี้ค่ะ ผักก็สิมีหลายเติบอยู่ ผักกินกับก็สิ อั่น ผักอีตู่ ผักอีตู่ค่ะผักอีตู่ แล้วก็ผักชีเนาะ นะคะ ผักชี ผักชีแล้วก็ถั่วงอกค่ะ อยู่ข้างล่างเนาะ บ่มีหม้องวาง <laughs> มาค่ะมาจวดๆนำกัน ข้าวปุ่นซาวน้ำปลาแดก กินในเวลา สี่ทุ่มสี่สิบนาที อืม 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 บ่มีหม้องวางช้อน แซ่บ ผักชี บ่มีหม้องวางผักค่ะ แซ่บ ก็สิมีเสียงรถแหน่เนาะจ้ะเนาะ ห้องอยู่ติดหนทางเนาะ มาเด้อจ้า คำใหญ่ๆแซ่บๆนำกันค่ะ แซ่บอีหลีเดะเนี่ย ตอนแรกว่าจะซื้อไก่มาต้มใส่ล่ะ เลิกงานดึกค่ะ เลิกงานสองทุ่มครึ่ง อืม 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 บ้า แซ่บ แคบหมูบ่หม่อง บ่มีหม่องว่างค่ะ ยอดผักอีตู ผักอีตู อืม กินกับนี่เข้ากันดีดี อืม อืม แซ่บ ผักอีตู เขา ข้าวปุ้นเข่งหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ เข่งอิหยังเขาเอิ้นเข่งปานกลางอะเนาะ เบ้ยแซ่บพี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง อืม แคบหมู น้ำยาก็คือเก่าเหรอค่ะ ต้มเครื่องต้มคือกันเลยกับเฮาเฮ็ดน้ำยาหนมเส้นเนาะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าบ่ได้ใส่ปลาซื่อๆ อันปกติก็ใส่ ถ้าผู้ใดใส่ปลานิลก็ใส่ได้ ใส่ไปอันปลาช่อนก็ใส่ได้ค่ะ หรือจะใส่อัน หรือจะใส่ปลากระป๋องก็ใส่ ใส่ได้คือกันค่ะ ปลากระป๋องก็แซ่บคือกันค่ะ ดีคือกันค่ะ แซ่บคือกันนะ เข้าท่า อืม อืม แซ่บ กินตอนสี่ทุ่มครึ่ง จะห้าทุ่มแล้ว <laughs> ใส่ถั่วงอกนำ อืม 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 ซดน้ำปลาแดก แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแฮง ผักก็กินบ่เบิดดอก อิ่มเป็นอิ่มแล้วเนาะ อืม คือเก่าแล้วค่ะต้มคือเก่า อิ่มแล้ว หน่อยจร้าอิ่มแล้วค่ะ คลิปนี้หน่อยจร้าก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่